ได้ผมได้ปรึกษาพี่อาชาเวลาเป็นการพิโรยเนี่ยัิเศษนะคะอาชาตัวหดเลยทีเดียวคำต่อไปนะฮะค่ะคำว่าหิวนะฮะหิวหิวหิวตัดมาครับตัดมาหิวหหนึหิวหิวหิวอาหิว เห็นแล้วเห็นแล้วหักใครคะของใครตัวเองนม่เชืว่าไม่ได้เห็นกับข้าเลยหิวนะมันมีคิดไหมมีนะเห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิวนูดาราอะไรนะลุงเมย์ลุงเมย์ลุงเมลุงเมย์หิวหิวหักน้อนจนหิว ยิงขนึงิอะไรนะอะไรนะเราได้ยิงไกลๆอะไรครับหิวยหอยมีมั้ยหิวหอยหิวหอยเรายิงไกลๆเป็นหิวหอยคือหิวหอยใช่ไหอเหิวหอยนึ่วคอยอะไรนะคะเนื้อ่อยเพ โมหโหหิวมีไหมโมหโหหิวทีมงานไอ้รอร้อรอคนมันหิวโดคนมันหิวสองเนืเสื้อแดหมกแดหมกแดงอะไรอะไรเฮ้ยยค่ะ่าคีี ลงเราเลยค่ะโอ้โหได้อะไรจะใกล้ชิดขนาดนี้นะคะนี่ถ้าไม่ใช่มาโครงการซิมเปิร์ทช